เอาละครับกราบสวัสดีผมมาพบกันแล้วครับผมระดับไม่จ่ายระบบคัดลอกพรสวรรค์นะครับผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันสิบเก้า ถึงตอนที่ หนึ่งพันยี่สิบ นะครับผมเอาละครับเพิ่มการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานจะดีกว่าครับมันเป็นเพียงโลกใบเล็กสำหรับการประลองเท่านั้นซึ่งขนาดของมันไม่ได้ใหญ่โตจนเกินไปเมื่ออย่างนั้นผู้ตนคนอื่นก็อาจจะซ่อนตัวและพวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่กันกว่าการทดสอบรอบแรกจะจบลงแน่นอนว่าระดับแม่สวรรค์มากกว่าจำนวนตนได้ถูกเคลื่อนย้ายแบบสุ่มภายในโลกใบเล็กและมันก็ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ใดๆเลยหลังจากที่ระดับแม่สวรรค์ได้เข้าสู่โลกใบเล็กการต่อสู้ของพวกเขาก็เริ่มต้นขึ้นแม่สวรรค์เจ็ดดาวบางคนได้ใช้ที่รับในการปกปิดตัวตนหลังจากที่เข้าสู่โลกใบเล็กและพยายามหลีกเลี่ยงระดับแม่สวรรค์เก้าดาวที่ทรงพลังบางคนแม่สวรรค์เจ็ดดาวเหล่านี้รู้เพียงดีว่าพวกเขานั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของระดับแม่สวรรค์เก้าดาวและพวกเขานั้นก็ต้องการที่จะต่อสู้กับระดับแม่สวรรค์เจ็ดดาวคนอื่นถ้าหากพวกเขาโชคดีพอที่จะสามารถเอาชนะระดับแม่สวรรค์เจ็ดดาวได้ถึงสิบคนพวกเขาก็จะสามารถออกจากโลกแห่งการทดสอบแห่งนี้ได้ก่อนที่จะถึงจำนวนที่กำหนดไว้แต่ไม่ใช่ว่าระดับแม่สวรรค์เจ็ดดาวทุกคนจะมีที่ในรับที่ปกปิดตัวตนที่ทรงพลังและพวกเขาส่วนใหญ่นั้นก็ถูกค้นพบโดยระดับแม่สวรรค์แปดดาวหรือแม่สวรรค์เก้าดาวคนอื่นในพื้นที่การทดสอบเล็กๆเซียวเย่กำลังจ้องมองไปที่ระดับแม่สวรรค์คนอื่นแต่ก่อนที่เธอจะได้ทำอะไรกับระดับแม่สวรรค์เหล่านั้นระดับแม่สวรรค์ผู้หนึ่งก็ได้พบเจอเธอเข้าตุ้มระดับแม่สวรรค์แปดดาวได้ปล่อยออร่าสังหารออกมาเขานั้นต้องการที่จะสังหารเซียวเย่และเขานั้นก็ไม่รู้จักตัวตนของเซียวเย่มาก่อนแม้ว่าเซียวเย่จะเป็นระดับแม่สวรรค์อันดับต้นในรายชื่อระดับแม่สวรรค์แต่เนื่องจากเซียวเย่นั้นทำตัวต้อยต่ำตลอดเวลาและแทบจะไม่เข้าร่วมกิจกรรมใดๆแถมเธอจะไม่เคยปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนแม่สวรรค์หลายคนจึงไม่มีทางที่จะรู้จักเซียวเย่เลยถึงแม้ว่าแม่สวรรค์หลายคนจะเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับเซียวเย่มาก่อนแต่พวกเขาก็ไม่เคยพบตัวตนของเซียวเย่รนหาที่ตาเซียวเย่เคลื่อนไหวทันทีและออร่าที่น่าสะพรึงกลัวก็ได้ปะทุออกมาหลังจากที่เธอยับยั้งไว้ในตอนแรกไม่นะรูม่านตาคอดับแม่สวรรค์แปดดาวหดแคบลงอย่างรวดเร็วและเขาก็รู้สึกหวาดกลัวจากสุดขีดเขาไม่ได้คาดคิดเลยว่าระดับแม่สวรรค์ที่เขาบังเอิญพบเจอนั้นจะกลายเป็นระดับแม่สวรรค์ที่ทรงพลังเช่นนี้ซึ่งมันถือว่าโชคร้ายเกินไป ในฐานะที่เป็นภรรยาของเย่เทียนเสี่ยวเย่ไม่ค่อยสังหารผู้คนมากนักแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะใจดีและมีความเมตตาและในเกมนี้เธอจะไม่มีความเมตตาอย่างแน่นอนเพราะถ้าหากเธอมีความเมตตาเกิดขึ้นหากศัตรูมีไพ่ตายที่ซ่อนอยู่คนที่จะต้องตกตายก็คือตัวเธอเองดังนั้นการโจมตีของเสี่ยวเย่จึงเป็นการเคลื่อนไหวเต็มกำลังแม่สวรรค์แปดดาวผู้นี้ต้องการที่จะยอมรับความพ่ายแพ้แต่ด้วยการโจมตีของเซียวเย่นั้นรวดเร็วจนเกินไปดาบนี้ได้ทิ่มแทงเข้ามาแล้วและทันใดนั้นแสงแห่งความเยือกเย็นก็ได้ปรากฏขึ้นก่อนที่เขาจะสามารถตะโกนยอมรับความพ่ายแพ้แสงออร่าแห่งดาบก็ได้ฉีกกระชากระดับแม่สวรรค์ผู้นี้ออกจากกันซึ่งมันสามารถทำให้ฝ่ายกลายเป็นมรหิตได้ในทันทีแม่สวรรค์แปดดาวผู้นี้ได้ร่วงหล่นไปแล้วเมื่อระดับแม่สวรรค์แปดดาวผู้นี้ร่วงหล่นมันก็ได้มีเสียงคำรามดังออกมาจากกองหลักสำคัญแต่พวกเขาก็ไม่สามารถที่จะสร้างปัญหาในการแข่งขันครั้งนี้ได้มันนับประสาอะไรกับการร่วงหล่นของระดับแม่สวรรค์แปดดาวแม้ว่าจะเป็นระดับแม่สวรรค์เก้าดาวที่เป็นผู้ร่วงหล่นพวกเขาก็อย่าหวังว่าจะสามารถสร้างปัญหาได้ไม่เช่นนั้นร่างอวตารของบุรุษลัทธิเต๋าทั้งหมดจะพุ่งเข้ามาโจมตีถ้าเกิดเหตุการณ์ดังนั้นขึ้นมันไม่ใช่แค่ระดับแม่สวรรค์เท่านั้นที่จะตกตายกองรังเหล่านั้นก็จะถูกสังหารในทันทีเมื่อเวลาผ่านไประดับแม่สวรรค์ที่มีชื่อต่างก็ตกตายภายใต้น้ำมือของเสี่ยวจูและในไม่ช้าเสี่ยวจูก็สามารถสะสมโทเค็นได้ครบสิบเหรียญหลังจากที่เธอสามารถได้รับโทเค็นครบสิบเหรียญเสี่ยวจูก็ได้ทำการจุดสังหารผู้คนเพราะท้ายที่สุดแล้วการได้รับโทเค็นครบสิบเหรียญนั้นมันก็ถือว่าผ่านเข้ารอบต่อไปได้อย่างแน่นอนดังนั้นเธอจึงไม่จำเป็นจะต้องสังหารผู้คนมากเกินไปและยิ่งไปกว่านั้นเสี่ยวเย่เองก็ไม่ต้องการที่จะสังหารผู้อื่นนอกจากเสี่ยวเย่แล้วระดับแม่สวรรค์เก้าดาวบางคนก็สามารถรวบรวมโทเค็นได้ครบสิบเหรียญเช่นกันและหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ถูกส่งออกจากโลกใบเล็กแห่งการทดสอบทีละตนสำหรับระดับแม่สวรรค์เจ็ดดาวที่อ่อนแอเหล่านี้มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีความโชคดีพอที่จะสามารถซ่อนตัวและไม่มีผู้ตนคนอื่นค้นพบแต่พวกเขาส่วนใหญ่นั้นต่างก็ไม่สามารถรอดพ้นจากการตรวจจับของระดับแม่สวรรค์แปดดาวหรือแม่สวรรค์เก้าดาวที่สะพรังหรือถ้าหากพวกเขาถูกค้นพบมันก็จะมีโอกาสที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ในทันทีซึ่งมีผู้ตนบางคนที่สามารถยอมรับความพ่ายแพ้ได้ทันเวลาและก็มีผู้ตนบางคนที่ถูกสังหารในทันทีแม้ว่าเขาจะไม่สามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้แต่พวกเขาก็ยังมีโอกาสที่จะมีชีวิตรอดอยู่ แต่การยอมรับความพ่ายแพ้นั้นไม่มีทางที่พวกเขาจะรับชื่อเสียงและได้รับความสนใจจากพระรุตตาที่เต๋าตอนนั้นแต่ก็ยังมีผู้ตนบางคนที่โชคร้ายที่สุดนั่นก็คือระดับแม่สวรรค์เก้าดาวขั้นต้นบางคนได้ถูกค้นพบโดยระดับแม่สวรรค์เก้าดาวที่ทรงอำนาจและพวกเขาก็ได้ถูกสังหารโดยระดับแม่สวรรค์เก้าดาวที่ทรงอำนาจดังกล่าวซึ่งมีระดับแม่สวรรค์เก้าดาวมากกว่าหนึ่งตนที่ร่วงหล่นในการทดสอบครั้งแรกซึ่งระดับแม่สวรรค์เหล่านี้ต่างก็เป็นความหวังของกองรังดักอย่างแน่นอนเพราะท้ายที่สุดแล้วระดับแม่สวรรค์เก้าดาวขั้นต้นเหล่านี้อาจจะไม่สามารถได้รับโควต้าของบ่อน้ำพรสวรรค์แห่งพระรุดต้าแต่มันก็ยังพอที่จะทำให้พวกเขาเป็นประกายในการต่อสู้ดังกล่าวแต่แม่สวรรค์เก้าดาวที่มีอนาคตสดใสกลับต้องมาตกตายอยู่ในสภาพเช่นนี้หลังจากผ่านไปครึ่งวันมันก็ได้มีระดับแม่สวรรค์จำนวนมากร่วงหล่นและจำนวนของพวกเขาค่อยๆลดลงเหลือเพียงแค่หนึ่งหมื่นคนและในเวลานี้พระรุดลุงเฟิงก็ได้ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งและส่งเสียงเข้าสู่พื้นที่การทดสอบขนาดเล็กการทดสอบรอบแรกได้จบลงแล้วเมื่อได้ยินคำพูดดังกล่าวแม่สวรรค์เจ็ดดาวบางคนและแม้แต่ระดับแม่สวรรค์แปดดาวที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ก็ได้ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกผู้ตนที่มีความสุขที่สุดก็คือระดับแม่สวรรค์บางคนที่กำลังจะร่วงหล่นและตกตาเพราะพวกเขากำลังอยู่ในการต่อสู้และกำลังจะถูกสังหารแต่การทดสอบรอบแรกก็ได้จบลงโดยที่พวกเขาไม่ได้ทันตั้งตัวพวกเขาจะสามารถมีชีวิตรอดมาได้เมื่อการทดสอบรอบแรกจบลงมันก็ไม่มีผู้ตนคนใดที่กล้าที่จะโจมตีอีกระดับแม่สวรรค์เหล่านี้ได้ถูกส่งออกจากโลกใบเล็กและได้ปรากฏตัวอยู่บนสนามประลองในทันทีมีผู้ตนทั้งหมดหนึ่งหมื่นคนยืนอยู่ในที่นี้และได้เผชิญหน้ากับสายตาของผู้แข่งจำนวนนับไม่ถ้วนข้าให้เวลาพวกเจ้าสิบวันในการฟื้นฟูและเมื่อครบกำหนดสิบวันการทดสอบรอบที่สองก็จะเริ่มต้นขึ้นพระรุดจุนเฟิงกล่าวออกมาดังนั้นในทันทีระดับแม่ทัพสวรรค์หลายคนที่บาดเจ็บสาหัสก็ได้จิบยารักษาออกมาแต่ชนิดและแม้กระทั่งติดตั้งแค่คนกันในเวลาเพื่อทำการได้เวลาในการรักษาให้กับตัวเองเพื่อที่พวกเขาจะสามารถฟื้นตัวได้อย่างเต็มที่ในเวลาเพียงแค่สิบวันส่วนระดับแม่สวรรค์บางคนที่ไม่รับบาดเจ็บก็นั่งทำสมาธิอยู่อย่างเงียบๆเพื่อรอการประกาศของการทดสอบครั้งต่อไปสิบวันผ่านไปในชีวิตตาการทดสอบรอบที่สองก็ได้เริ่มต้นขึ้นการทดสอบรอบนี้ไม่ได้โหดร้ายเหมือนกับรอบแรกการทดสอบรอบแรกนั้นมันเป็นเหมือนกับการคัดตัวผู้ทดสอบมากกว่าเพราะท้ายที่สุดแล้วมันมีระดับแม่สวรรค์มากเกินไปและมันอาจจะใช้เวลานานมากถ้าทำการต่อสู้ทีละคนดังนั้นระดับแม่สวรรค์ส่วนใหญ่จึงจำเป็นจะต้องถูกกำจัดออกไป ส่วนระดับแม่สวรรค์ที่เหลือหนึ่งหมื่นตนจะทำการต่อสู้รอบถัดไปซึ่งเป็นการทดสอบที่ดีกว่ารอบที่สองนั้นจะแบ่งออกเป็นสิบกลุ่มกลุ่มละ หนึ่งพัน คนและมีเพียงผู้ตนสิบคนภายในหนึ่งกลุ่มเท่านั้นที่จะสามารถเข้าสู่รอบต่อไปได้ซึ่งมีเงื่อนไขว่าผู้ตนแต่ละกลุ่มนั้นจะต้องผ่านการต่อสู้ให้ครบหนึ่งร้อยครั้งและผู้ตนสิบคนที่มีสถิติที่ดีที่สุดก็จะสามารถเข้าสู่รอบต่อไปได้ซึ่งแน่นอนว่าผู้ที่พ่ายแพ้ให้กับผู้แข็งแกร่งก็มีโอกาสที่จะแก้ตัวในครั้งต่อไปได้แต่ถ้าพวกเขาร่วงหล่นจากการต่อสู้พวกเขาก็จะถูกกำจัดออกไปทันทีในการทดสอบที่ต้องต่อสู้เพียงแค่คนเดียวโอกาสในการร่วงหล่นนั้นไม่ได้สูงมากนักเพราะท้ายที่สุดแล้วถ้าหากคุณเห็นถึงความแตกต่างของระดับพลังที่มากจนเกินไปคุณก็สามารถยอมรับความพ่ายแพ้ได้ทันทีและถ้าหากคุณพบกับคู่ต่อสู้ที่ไม่ได้มีความแตกต่างมากนักคุณก็ยังมีเวลาที่จะสามารถยอมรับความพ่ายแพ้ได้เช่นกันแต่มันก็น่ากลัวอย่างมากเพราะยังมีระดับแม่สวรรค์บางคนที่ได้ซ่อนความแข็งของพวกเขาเอาไว้และมันจะสายเกินไปที่คู่ต่อสู้จะสามารถยอมรับความพ่ายแพ้ได้ทันเวลากลุ่มที่สามหมายเลขเจ็ดสิบแปดเย่เทียนได้อ่านป้ายลงสมัครของเสี่ยวเย่การแบ่งผู้ตนทั้งสิบกลุ่มนั้นสมเหตุสมผลเป็นอย่างมากเพราะแต่ละกลุ่มนั้นมีระดับแม่สวรรค์สูงสุดเก้าดาวเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นซึ่งนี่ก็ยังพอที่จะรับประกันได้ว่าผู้ที่แข่งทุกคนจะสามารถเข้าสู่รอบที่สามได้แต่มันก็มีอะไรแน่นอนเพราะถ้าหากระดับแม่สวรรค์สูงสุดเก้าดาวมาพบเจอกันเองซึ่งมันจะสามารถเปิดโอกาสให้กับระดับแม่สวรรค์คนอื่นที่สามารถเอาชนะระดับแม่สวรรค์ที่อ่อนแอบางคนได้เย่เทียนนั้นมั่นใจในความแข็งแกร่งของเสี่ยวเย่เป็นอย่างมากดังนั้นเขาจึงไม่ได้กังวลอะไรในไม่ช้าการทดสอบรอบที่สองก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการเวทีแห่งการประลองขนาดใหญ่ได้ปรากฏขึ้นและร่างอวตารของบุรุษลัทธิเต๋าจำนวนมากก็ได้ทำการสร้างกฎเกณฑ์ขึ้นมาซึ่งมันทำให้เวทีการประลองนั้นแข็งแกร่งมากขึ้นมันเพียงพอที่จะสนับสนุนระดับแม่สวรรค์ให้ต่อสู้ในสนามประลองแห่งนี้ได้โดยที่สนามประลองไม่ได้ถูกทำลายนอกจากนี้ยังมีรูปแบบค่ายกลการขยายพื้นที่ภายในสนามประลองเพื่อให้พื้นที่ภายในสนามประลองแต่ละแห่งนั้นมีขนาดใหญ่มากขึ้นแม้มันจะไม่มีขนาดใหญ่เทียบเท่ากับโลกใบเล็กแต่มันก็มีขนาดใหญ่มากพอที่จะสามารถรองรับผู้ตนได้เป็นจำนวนมากระดับแม่สวรรค์คู่แล้วคู่เล่าได้เข้าสู่สังเวียนการต่อสู้และหลังจากนั้นการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นระดับแม่สวรรค์เกือบทุกคนต่างก็ดึงเอาพละกำลังทั้งหมดและแพทย์ตายของตัวเองออกมาใช้จนหมดในกรณีที่ไม่มีความแข็งแกร่งมากพอมันก็ไม่มีแม่สวรรค์คนใดที่กล้าที่จะซ่อนความลับของพวกเขาอีกต่อไปไม่เช่นนั้นไพ่ตายของเขาก็อาจจะได้ประโยชน์ในตอนที่พวกเขาตกตาเพราะพวกเขาสามารถพ่ายแพ้และถูกสังหารได้ตลอดเวลา หลังจากนั้นไม่นานมันก็ถึงตาของเซียวเย่ที่ได้ปรากฏตัวขึ้นในกลุ่มที่สามคู่ต่อสู้ที่เสี่ยวเจ้ได้พบนั้นเป็นระดับนักสวรรค์สูงสุดเจ็ดดาวซึ่งช่องว่างระหว่างทั้งสองฝ่ายนั้นมันกว้างมากเกินไปในตอนแรกผู้ตนคนอื่นอาจจะไม่รู้จักเสี่ยวเย่แต่ในตอนนี้ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับเธอนั้นได้ถูกเปิดเผยออกมาทั้งหมดแล้วและโดยพื้นฐานแล้วตัวตนของเสี่ยวเย่ก็เป็นที่รู้จักของระดับนักสวรรค์คนอื่นเช่นกันดังนั้นระดับนักสวรรค์สูงสุดเจ็ดดาวจึงไม่กล้าที่จะท้าทายระดับนักสวรรค์สูงสุดเก้าดาวโดยธรรมชาติช่องว่างระหว่างระดับนักสวรรค์เจ็ดดาวกับระดับนักสวรรค์เก้าดาวนั้นมันใหญ่เกินไปและถ้าหากพวกเขาทำการต่อสู้กันมันก็จะเป็นเขาที่อาจจะถูกสังหารในทันทีแต่แน่นอนว่ายังมีระดับนักสวรรค์เจ็ดดาวสูงสุดบางคนที่กล้าท้าทายระดับนักสวรรค์แปดดาวแม้ว่าเขาจะไม่สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้แต่ว่าเขาก็สามารถยืนหยัดต่อไปได้ซึ่งมันสามารถทำให้เขาแสดงศักยภาพและพลังต่อสู้ในการแข่งขันครั้งนี้ได้ในขณะที่การทดสอบได้ดำเนินการต่อไปในการต่อสู้แต่ละครั้งนั้นเซียวเจ้ก็สามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดายพอคู่ต่อสู้กันทั้งหมดของเซียวเย่นั้นต่างก็ยอมรับความพ่ายแพ้ในตอนเริ่มต้นนั้นระดับนักสวรรค์เก้าดาวแทบไม่เคยต่อสู้กันเองเลยดังนั้นในการทดสอบรอบที่สองมันแทบจะไม่มีแรงกดดันใดๆในตอนเริ่มต้นแต่พวกเขาก็เกือบจะสามารถเอาชนะได้อย่างง่ายดายวันแล้ววันเล่าผ่านการต่อสู้ไม่รู้กี่การต่อสู้และในวันนี้เซียวเจ้ก็ได้ต่อสู้กับระดับนักสวรรค์เก้าดาวในที่สุดฝ่ายตรงข้ามนั้นเป็นระดับนักสวรรค์เก้าดาวขั้นต้นของนิกายพระจันทร์สีเลือดและเขาก็ไม่ได้เลือกที่จะยอมรับความพ่ายแพ้แต่ต้องการที่จะต่อสู้กับเซียวเจ้เพราะนิกายพระจันทร์สีเลือดนั้นมีความเกลียดชังอย่างยิ่งต่อมารสวรรค์แห่งว่างเปล่าและนิกายพระจันทร์สีเลือดก็เคยเข้าร่วมกับกองกำลังอื่นๆเพื่อทำการปิดล้อมและสังหารเย่เทียนดังนั้นเสี่ยวเย่จึงเกลียดนิกายพระจันทร์สีเลือดเป็นอย่างมากเช่นกันและในทันทีที่การต่อสู้เริ่มต้นขึ้นเสี่ยวเย่ก็ได้ไปใช้งานพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลในทันทีแม้ว่าเธอจะไม่สามารถใช้พลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลด้วยความแข็งแกร่งของระดับนักสวรรค์ได้แต่เธอก็สามารถที่ใช้พลังต้นแบบของพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลและเมื่อพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลนี้ได้ถูกไปใช้งานผู้ชมทุกคนก็ถึงกับตกตะลึงมันคือการทำลายล้างครั้งใหญ่นี่คือพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลระดับสูงที่อยู่ในรายชื่อพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลแม้มันจะมีพลังสิทธิ์จำนวนมากที่ถูกเพิ่มเพิ่มมาจากพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลของอาณาจักรแห่งทวยเทพและทางสวรรค์และแม้ว่าการจัดอันดับของพลังสิทธิ์แห่งการทำลายล้างครั้งใหญ่จะตกอันดับลงมาแต่มันก็ยังเป็นพลังสิทธิ์ที่อยู่ในหนึ่งร้อยอันดับแรกอย่างแน่นอนอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากที่ผู้ตนระดับนักสวรรค์จะสามารถฝึกฝนพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลการทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ได้ ตุ้มแสงพลังสิทธิ์แห่งการทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ได้ทำการปกคลุมระดับแม่สวรรค์เก้าดาวของนิกายพระจันทร์สีรื่อซึ่งมันทำให้ระดับแม่สวรรค์เก้าดาวผู้นี้ไม่มีเวลาที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ด้วยการโจมตีนี้ระดับแม่สวรรค์เก้าดาวผู้นี้ได้กลายเป็นผุยผงในทันทีและได้สลายหายไประหว่างสวรรค์และปฐพีการที่สามารถสังหารระดับแม่สวรรค์เก้าดาวขั้นต้นได้ภายในกระบวนท่าเดียวนั้นมันช่างน่ากลัวไปอย่างยิ่งศิษย์น้องเล็กภรรยาของเจ้านั้นสามารถฝึกฝนพลังสิทธิ์แห่งการทำลายล้างครั้งใหญ่ในระดับแม่สวรรค์ได้จริงๆอย่างนั้นหรือข้าพเจ้าจะต้องจ่ายด้วยทรัพยากรจำนวนมากสำหรับการฝึกฝนในครั้งนี้อย่างแน่นอนราชาที่แท้จริงรั่วไหกล่าวออกมาด้วยความประหลาดใจแม้มันจะมีทรัพยากรจำนวนนับไม่ถ้วนและกองกำลังระดับสูงนั้นก็ต้องรวยไปอย่างมากแต่มันก็ยังมีทรัพยากรบางอย่างที่พวกเขาขาดแคลนไปอยู่นั่นก็คือทรัพยากรที่สามารถหลอมรวมพรสวรรค์ได้เพราะแม้แต่ภายในอาณาจักรทวยเทพและสวรรค์ทรัพยากรประเภทนี้ก็ยังหายากไปอย่างมากเช่นกันและด้วยการถือกำเนิดของโลกแห่งการปฏิวัติอันรุ่งเรืองแม่สวรรค์จำนวนนับไม่ถ้วนราชาแห่งสวรรค์และราชาที่แท้จริงได้ถือกำเนิดขึ้นทีละตนดังนั้นความต้องการทรัพยากรประเภทที่สามารถหลอมรวมพรสวรรค์ได้นั้นจึงรุนแรงไปอย่างมากและพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลจำนวนมากต่างก็ต้องการพรสวรรค์ที่เกิดมาจากการหลอมรวมมันมีแม้กระทั่งทรัพยากรบางอย่างที่สามารถหลอมรวมพรสวรรค์เข้าได้ด้วยกันซึ่งมันได้ถูกขายโดยการประมูลของหอการค้าแห่งความโกลาหลในระดับที่สูงกว่ามูลค่าของอาวุธครึ่งเต๋าเสียอีกและมูลค่าดังกล่าวก็เป็นที่รับรู้ของผู้ตนทุกคนหากเปรียบเทียบกับมูลค่าของอาวุธกึ่งเต๋าก่อนหน้านี้อาวุธกึ่งเต๋าเพียงแค่ชิ้นเดียวก็เพียงพอที่จะแลกเปลี่ยนกับทรัพยากรในการรวมพรสวรรค์จำนวนมากและด้วยเวลาที่เปลี่ยนไปมูลค่าของของบางอย่างก็เปลี่ยนไปเป็นตามธรรมชาติเช่นกันเนื่องจากการขาดแคลนทรัพยากรที่สามารถหลอมรวมพรสวรรค์เข้าด้วยกันได้จึงมีระดับแม่สวรรค์เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถใช้พลังสิทธิ์ที่สัพลังซึ่งมันจะนับประสาอะไรกับพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลดังนั้นการที่จู่เสี่ยวจูก็ได้แสดงพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลออกมาเช่นพลังสิทธิ์การทำลายล้างอันยิ่งใหญ่มันจะทำให้ผู้ตนจำนวนมากตกใจศิษย์พี่หลงไห่เมื่อเทียบกับศิษย์สายตรงของพระบุรุษลัทธิเต๋าที่มีความสามารถแล้วทรัพยากรเพียงเท่านี้ไม่ได้อยู่ในสายตาของพวกเขาเลยมันจะต้องมีระดับแม่สวรรค์สองหรือสามตนที่สามารถฝึกฝนพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลที่แข็งแกร่งกว่าพลังสิทธิ์การทำลายล้างครั้งใหญ่อย่างแน่นอนแต่คนเหล่านั้นจะไม่ต้องการที่จะเปิดเผยมันก็เท่านั้นข้าก็ว่าอย่างนั้นราชาที่แท้จริงตรงไหยิ้มออกมาเมื่อเสี่ยวจูได้แสดงพลังกระสู้ของเธอออกมาระดับแม่สวรรค์เก้าดาวขั้นกลางหลายคนและแม้แต่ระดับแม่สวรรค์เก้าดาวขั้นสูงบางคนที่ต้องเผชิญหน้ากับเธอในรอบต่อไปก็ไม่กล้าที่จะต่อสู้กับเสี่ยวเจ้และเลือกที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ เพราะท้ายที่สุดแล้วการยอมแพ้เพียงแค่หนึ่งรอบมันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบใดๆและคุณจะสามารถที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของกลุ่มที่สามเซียวจูได้พบกับคู่ต่อสู้ที่สปรังเขานั้นเป็นระดับแม่สปันจากพันธมิตรสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลซึ่งเป็นกองรังเหนือธรรมชาติภายใต้สถานการณ์ปกติพันธมิตรสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลจำนวนมากแทบจะไม่มีสิ่งมีชีวิตระดับแม่สวรรค์เลยเพราะในตอนที่พวกเขาถือกำเนิดขึ้นมานั้นต่างก็อยู่ในขอบเขตโชคชะตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่มันก็ยังมีลูกหลานของสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลบางคนที่อยู่ในระดับแม่สวรรค์นอกจากนี้ลูกหลานของสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลเท่านั้นต่างก็สพลังพวกเขาสามารถให้กำเนิดระดับแม่สวรรค์ที่ทรงพลังมากมายขึ้นมาได้เช่นกันและแม่สวรรค์ที่กำลังจะต่อสู้กับเซียวเย่นั้นก็เป็นผู้สืบสายเลือดสายตรงของสัตว์ร้ายเทียนดินสัตว์ร้ายเทียนดินนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลที่ทรงพลังอย่างที่เปรียบไม่ได้ซึ่งมันทรงพลังมากกว่าเผ่าพันธุ์ซาสูรคาราดาด้วยซ้ำแต่สัตว์ร้ายเทียนดินนั้นก็หายากไปอย่างมากมันมีจำนวนเพียงแค่หนึ่งโหลหรือมากกว่านั้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นแต่มันก็มีลูกหลานมากมายที่เสียเลือดมาจากสัตว์ร้ายเทียนดินแต่พวกมันไม่ได้เป็นสาสูรเทียนดินบริสุทธิ์พวกมันมีเพียงลักษณะบางจากของสัตว์ร้ายเทียนดินเท่านั้นแต่สภาพของพวกมันก็แข็งแกร่งมากกว่าเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลมากมายข้านั้นเป็นศิษย์สายตรงของพระรุดที่เต๋าสัสฟันแห่งพันธมิตรสิ่งมีชีวิตแห่งความโกลาหลและข้าก็มีชื่อว่าวิญญาณสังหารข้ารู้ว่าเจ้านั้นเป็นวาจาของปรอาจารย์เมืองวิธีแต่น่าเสียดายที่ตนของปรอาจารย์เมืองวิธีนั้นไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อข้าเลยดังนั้นข้าขอแนะนำให้เจ้ายอมรับความพ่ายแพ้ไม่เช่นนั้นเจ้าอาจจะต้องโดนในการต่อสู้ครั้งนี้วิญญาณสังหารผู้นี้จึงพยองไปอย่างบ้าเจ้าคิดว่าจะสามารถเอาชนะข้าได้อย่างนั้นหรือเสี่ยวเย่กล่าวออกมาเย็นชามันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับข้าวิญญาณสังหารผู้นี้กล่าวออกมาด้วยรอยยิ้มคู่ต่อสู้ของข้านั้นต่างก็เป็นอัจฉริยะของกองรังในธรรมชาติอีกสามคนเสมอสำหรับอัจฉริยะคนอื่นนั้นข้าไม่ได้คิดที่จะสนใจพวกเขาเลยในทิศทางของวิญญาณสวรรค์แห่งกระบังป่าราชาที่แท้จริงตรงไหถึงกับขมวดคิ้ววิญญาณสังหารผู้นี้ไม่ได้อยู่ในระดับที่สูงในรายชื่อระดับแม่สวรรค์อันเจรจารึกบอรูดซึ่งมันด้อยกว่าเสี่ยวเจ้ไปอย่างมากแต่ข้าไม่เคยคิดเลยว่าเขาจริงพยองมากในขนาดนี้ไม่ใช่แบบนั้นเขานั้นได้ปกปิดความแข็งแกร่งของเขาเอาไว้เย่เทียนกล่าวออกมาวิญญาณสังหารผู้นี้ควรจะมีพลังต่อสู้ขอดับแม่สวรรค์เก้าดาวและเขานั้นคงสามารถฝึกฝนพลังสิทธิ์แห่งความโกลาหลมากมายซึ่งบวกกับที่รับและแพ้ตายของเขา เป็นเรื่องธรรมดาของเขาที่จะมีความมั่นใจเช่นนี้อะไรกันเขาเป็นระดับแม่สวรรค์สูงสุดเก้าดาวอย่างนั้นหรือราชาที่แท้จริงลงไหกล่าวมาอย่างรวดเร็วศิษย์น้องเล็กแม้ว่าภรรยาของเจ้าจะเป็นระดับแม่สวรรค์เก้าดาวเช่นกันแต่อีกฝ่ายนั้นมาจากกองรังที่แยกตัวออกจากความกระหนและแพทย์ตายของคนผู้นี้จะต้องแข็งแกร่งเป็นอย่างมากแต่ก่อนที่ราชาที่แท้จริงตรงไหจะได้พูดจบเย่เทียนก็ได้ขจังหวะขึ้นมาศิษย์พี่หลงไหไม่จำเป็นจะต้องกังวลเกี่ยวกับเย่เอ๋อข้านั้นมีความมั่นใจในเธอเป็นอย่างมากไม่เช่นนั้นถ้าหากเธอไม่ต้องการที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ข้าก็คงจะเกลี้ยกล่อมให้เธอยอมรับความพ่ายแพ้ในทันทีแต่ข้านั้นเข้าใจความแข็งแกร่งของเธอเป็นอย่างดีและเธอก็ไม่มีทางที่จะพ่ายแพ้อย่างแน่นอนเมื่อเห็นเย่เทียนกล่าวออกมาแบบนั้นราชาที่แท้จริงตรงไหก็ได้แต่พยักหน้ายอมรับเพราะเขารู้ว่าเย่เทียนคงไม่ปล่อยให้ภรรยาของเขาออกไปเสียและเนื่องจากเย่เทียนไม่ได้มีกังวลและเขาก็เกรงว่าเย่เอ๋อก็คงจะไม่เกรงกลัวระดับแม่สวรรค์สูงสุดเก้าดาวผู้นี้และเมื่อคิดถึงพลังต่อสู้อันน่าทึ่งของเย่เทียนซึ่งเขานั้นสามารถดูโยงความพันในระดับเดียวกันได้และยังถือว่าได้เทียมทานอย่างแท้จริงไม่มีผู้ตนคนใดที่สามารถปราบปรามเย่เทียนได้ในระดับเดียวกันซึ่งพวกเขาก็แทบจะไม่สามารถที่จะได้ตามความแข็งแกร่งของเย่เทียนได้ดังนั้นด้วยการฝึกฝนของเย่เทียนเซียวจูก็คงจะไม่อ่อนแออย่างแน่นอนในการต่อสู้ของเซียวจูและวิญญาณสังหารนั้นการต่อสู้ในครั้งนี้ได้ดึงดูดความสนใจของราชประธานของพ่อรุตตาที่เต่าและราชาที่แท้จริงอีกจำนวนนับไม่ถ้วนเพราะท้ายที่สุดแล้วการต่อสู้ครั้งนี้เกี่ยวกับกองรังเหนือธรรมชาติและอีกคนก็เป็นพระราชาของราชาที่แท้จริงอันดับที่หนึ่งในโลกกึ่งเตาแห่งนี้การต่อสู้ในครั้งนี้จึงได้เรียกว่าเป็นการต่อสู้ที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดเอาละครับจบไปนะครับผมตอนนี้ค้างอีกแล้วครับผมเสี่ยวเย่จะสามารถชนะคู่ต่อสู้ได้หรือไม่นะครับผมเอาไว้มาชมกันต่อกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับผมเอาละครับด้วยภาพการใดก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวในครอบครับของครับ